สวัสดีครับ วันนี้ผมมีหนังสือเกมออกใหม่ อยากจะแนะนำเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ เจ้าเล่มนี้นะครับ ก็คือคู่มือของผู้ใช้งาน Nintendo Switch ในเล่มนะครับ เพื่อนๆที่ใช้ Nintendo Switch มานานแล้ว หรือว่ากำลังจะซื้อเครื่อง ก็สามารถใช้เล่มนี้ได้ตลอดเลยนะครับ เพราะว่ามีคำถามต่างๆ ครอบคลุมทั้งหมดเลยนะครับ ตัวเล่มนะครับเขาทำเป็น Pocket Book ขนาดพกพาสะดวกเลยนะครับ รูปเล่มเป็นเล่มกระทัดรัดนะครับ ความหนาหนาถึง สี่ร้อยยี่สิบสอง หน้าเลยนะครับ เพราะข้อมูลแน่นๆเลยนะครับผม ข้างในนะครับจะรวมเนื้อหาต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ที่เกี่ยวกับ Nintendo Switch ไม่ว่าจะเป็นถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเริ่มซื้อเครื่องเกม เราจะซื้อเครื่องรุ่นไหนดี แต่ละรุ่นมีข้อดีข้อจำกัดอย่างไร รวมถึงบางคนเล่นๆไปแล้วนะครับ อยากจะซื้ออุปกรณ์เสริม อยากจะรู้ว่าเอ๊ะจอยโปรเป็นอย่างไร เราจะอัปเดตมันอย่างไร จอยคอนถ้าเกิดใช้งานไปแล้ว เกิดจอยคอนค้างเราจะแก้ปัญหามันยังไงนะครับ ตรงนี้เราก็จะมีวิธีใช้งานต่างๆ รวมถึงบางคนอยากจะซื้อเกมนะครับ เราอยากจะได้เกมดิจิทัลที่เป็นดาวน์โหลดที่เขาบอกว่าบินไปประเทศนั้นประเทศนี้ เราจะบินอย่างไรดีนะครับ เพื่อให้ได้เกมที่ราคาถูกที่สุด แล้วก็ไม่ผิดกฎของ Nintendo เขานะครับ บางคนไปซื้อเกมเป็นแผ่นๆจากตามร้านเกมต่างๆ หรือว่าบางคนอาจจะฝากเพื่อนไปซื้อเกมจากต่างประเทศนะครับ เวลาเราได้แผ่นเกมมานะครับ บางคนก็อยากจะรู้ว่า เอ๊ะ แผ่นเกมที่เราได้มา ถ้าเรามีโค้ดอยู่ เราจะใช้งานอย่างไร เราจะกดรับเหรียญ กดรับคอยอย่างไร บางคนนะครับ อยากจะได้ข้อมูลต่างๆที่ลึกกว่านี้นะครับ เช่นวิธีการ setting ว่าเครื่อง Nintendo Switch มันทำอะไรได้บ้าง เรามีวิธีอย่างไรในการแก้ไขต่างๆ ในเล่มมีทั้งหมดเลยนะครับผม วันอันนี้แค่เสี้ยวเล็กๆของปัญหาที่เจอนะครับ วันในเล่มนะครับ เรามีความหนาถึง สี่ร้อยยี่สิบสอง หน้านะครับ วันปัญหาทุกๆอย่างนะครับ เพื่อนๆจะได้รับการแก้ไข แล้วก็เก็บไว้เป็นคู่มือได้เลยนะครับ เวลาเราใช้งาน Nintendo Switch ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคู่มือเล่มนี้นะครับ เพราะว่าทางช่องก็คือผมเองนะครับ ผมเป็นคนเขียนหนังสือเล่มนี้นะครับ แล้วก็จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ Gamefixs นะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ